สงฆ์ในอารามนั้นๆประเภทกฐินจะมีอยู่สี่อย่างที่ พระฎีกาคาจารย์ได้ทำเป็นศาสนพิธีมาให้เราประพฤติปฏิบัติในปัจจุบันพระองค์เองสิบหกวัดที่เป็นพระอารามหลวงประจำราชการส่วนมากก็จะอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครสิบหกวัดจังหวัดพิษณุโลกหนึ่งวัดก็คือสมเด็จพระพุทธชินราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหนึ่งวัดซึ่งเป็นวัดคู่เก่าราชธานีของเมืองไทยเรา แล้วก็จังหวัดนครปฐมก็คือวัดองค์ปฐมเจดีย์ที่เขาเรียกว่าพระกฐินหลวง ประเภทก็คือผ้าพระกฐินพระราชทานโดยเสด็จพระราชกุศล วันที่สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตน์วันนี้ได้ พระราชทานผ้าพระกฐินโดยเสด็จพระราชกุศล ให้มูลนิธิธรรมทานกุศลกิจโดยมีดร วรานนท์ปิรันทวาทเป็นผู้ขอรับผ้าพระกฐินพระราชทานโดยเสด็จพระราชกุศลมานำถวายนี่คือประเภทที่สาม ประเภทที่สี่ก็คือกฐินราช คำว่ากฐินราชก็คือราษฎร มีความศรัทธาใน